วันนี้เราก็มา ทดลอง ยกยอปลาซิวนะครับ เหยื่อก็มี รำคั่วหอมนะครับ กับดิน ดินขอบ ชายตลิ่งนะครับ พอปั้นเป็นก้อนปุ๊บ เราก็ เอาใส่ในตัวยอ ที่เหลือถ้าติดมือก็ ติดไปเลย เราก็ติด ไปแล้วก็ไป เดี๋ยวสักสิบนาทีเราจะมาดูผลงานกันนะครับ ว่า ปล่อยก่อนทีแรก ว้า ตั้งยอปุ๊บ